สวัสดีทุกท่านนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็จะมาอ่านมังงะวันพีซตอนที่ 1062 นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับก็มีชื่อตอนว่าการผจญภัยในอาณาจักรแห่งวิทยาศาสตร์ ซึ่งเนื้อหานี้นะครับก็ได้มาจากเว็บไซต์ Manga Plus นะครับซึ่งในอาทิตย์นี้ก็ปล่อยช้าอีกแล้วครับผมปล่อยมาในวันจันทร์เวลา 4 ทุ่มนะครับผมต่อจากตอนที่แล้วหลังจากที่พวกกลุ่มหมวกฟางได้เจอกับสาวน้อยคนหนึ่งที่อ้างตัวว่าตัวเองนั้นคือเวก้าพังก็เลยทำให้ทุกคนนั้นต่างก็พากันตกใจเป็นอย่างมากเวก้าพังนี่หมายถึงเวก้าพังคนนั้นน่ะเหรอซึ่งในตอนนี้นะครับพวกลูกเรือของลูฟี่นั้นพากันตกใจและตื่นเต้นเป็นอย่างมากสาวเวก้าพังนั้นก็เลยพูดขึ้นเจียวจ้าวหนวกหูจริงเนาะส่วนด้านแฟรงกี้เนี่ยก็มีท่าทีดีใจเวก้าพังฉันปลื้มนายสุดๆเลยนะ ฉันใช้ชีวิตอยู่ในห้องวิจัยที่บันจิมัวบ้านเกิดของนายตั้ง2 ปีแน่นี่ก็มีของที่อยากโชว์ให้นายดูเพียบเลยส่วนทางด้านอุซปนั้นก็ได้พูดขึ้นหุ่นยนต์ยักษ์ในฝันของเราใหญ่เบิ่มกว่าแฟรงกี้โชกุนตั้งไม่รู้กี่สิบเท่าเลยเหรอเนี่ยอยากให้ลูฟี่กับช็อปเปอร์ได้เห็นจังเลยอะส่วนทางด้านซันจินั้นเมื่อเห็นสาวน้อยคนนี้ซันจินั้นก็เกิดอาการหลียิงขึ้นมาอีกครั้งสาวสวยเวกพังเป็นสาวสวยซึ่งสาวน้อยคนนั้นนะครับก็งงๆกับคำพูดของพ่อกลุ่มหมวกฟางส่วนทางด้านโรบิ้นนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาเดี๋ยวก่อนฉันไม่เคยได้ยินเลยนะว่าเวกพังเป็นผู้หญิงและถ้าเทียบกับช่วงเวลาที่เขามีผลงานออกมาหน้าตาเธอคนนี้ก็ดูเด็กเกินจะเป็นเวกพังด้วยส่วนสาวน้อยคนนั้นก็ได้พูดสวนกลับมาของมันแน่อยู่แล้วถ้าคิดว่าฉันคือสเตลล่าร่างหลักแล้วก็ผิดถนัดเลยฉันคือพังสองเวกพังลิลิทที่หมายถึงความชั่วร้ายต่างหากพวกเราน่ะมีปัญหาเรื่องงบวิจัยที่ไม่พอใช้อยู่ตลอดเพราะงั้นจงส่งของมีค่ามาซะแล้วฉันจะได้หมดธุระกับโจรกระจอกอย่างพวกเจ้าสักทีส่วนทางด้านนามินั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาหาพูดอะไรของเธอเนี่ยนี่เราอยู่กลางทะเลหนาวสุดขั้วเลยนะไหนๆก็อุตส่าห์ช้อนเรือขึ้นมาแล้วจะช่วยก็ช่วยให้มันตลอดรอดฟังหน่อยสิเมื่อได้ยินคำพูดของนามิลิลิตนั้นก็มีท่าทีหงุดหงิดก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้จะช่วยปกติน่านน้ำเขตนี้ไม่มีเรือที่ไหนลุกล้ำเข้ามาได้หรอกนะเพราะทุกลำจะโดนเจ้าพวกนี้ลากลงไปนอนก้นทะเลกันหมดแล้วทันใดนั้นเองพวกสัตว์ทะเลไซบอร์กก็ได้มาล้อมเรือซันนี่เอาไว้ว้าวโผล่มาแล้วเจ้าชีบิสเวพอนสัตว์อสูรทะเลยักษ์พวกนี้ยังไงล่ะส่วนด้านแฟรงกี้นะครับเขานั้นก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมากที่เห็นสัตว์ทะเลยักษ์พวกนี้ซีบิสเวพรอนโคตรเจ๋งส่วนท่านอุซปนะครับเขานั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากเท่ก็เท่อยู่หรอกแต่นี่ก็น่ากลัวเกินแล้วขณะเดียวกันเองก็ได้มีใครบางคนติดต่อเข้ามาหาลิลิธเฮ้ยลิลิธทำอะไรของเจ้าน่ะออกไปปล้นชาวบ้านเขาอีกแล้วเหรอหัดมีศักดิ์ศรีของนักวิทยาศาสตร์บ้างไม่ได้หรือไงลิลิธนั้นก็เลยตอบกลับไปหุบปากไปเลยชากะศักดิ์ศรีมันเอาไปแลกงบได้หรือไงฮะส่วนด้านชากะที่อยู่ในสายเขานั้นก็เลยพูดต่ออย่างแรกเลยนะเจ้าพวกนั้นไม่มีทางยอมจำนนหรอกพวกมันคือกลุ่มหมวกฟางกลุ่มโจรสลัดที่เพิ่งได้ขึ้นเป็น4จักรพรรดิเมื่อไม่กี่วันก่อนนี่เองเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นนะครับลิลิธนี่ก็เลยหัวเราะออกมาใช่ไหม แบบนี้ต้องมีสมบัติติดเรือมาเป็นภูเขาแง่มๆแล้วชากะนั้นก็ได้พูดต่อถ้าคิดได้แค่นั้นเจ้าก็พลาดแล้วล่ะเมื่อลิลิตได้ยินอย่างนั้นเธอก็เลยถามกลับไปพลาดหรอไม่เห็นหรือไงว่าฉันปิดล้อมทุกด้านจนไม่มีช่องให้หนีแล้วนะชากะนั้นก็เลยพูดสวนกลับไปเจ้าดูถูกพวกมันเกินไปดูนักดาบที่อยู่บนเรือนั่นให้ดีสิมันคือนักล่าโจรสลัดโซโลค่าหัว 1,111 ล้านเบลีการที่เจ้านั่นมันยังเยือกเย็นอยู่ได้ก็เพราะมันรู้ว่าจากระยะเท่านี้มันสามารถปิดชีพเจ้าได้ในพริบตายังไงล่ะส่วนลูกปีศาจนิโคโลบินที่อยู่ข้างหลังนั่นก็เช่นกันซึ่งในตอนนี้นะครับลิลิธได้จ้องมองไปที่โซโลกับนิโคโลบินที่พวกเขานั้นมีท่าทีที่จริงจังพร้อมที่จะต่อสู้แต่ว่าฉันมี Sea Beast Weapon ทั้งฝูงเลยนะพวกมันจะมีปัญญาทำอะไรได้ชากะนั้นก็เลยพูดสวนกลับไปผู้แข็งแกร่งอย่างเขาย่อมมองออกอยู่แล้วว่าควรจัดการศัตรูคนไหนเป็นรายแรกเจ้าเองนั่นแหละที่ต้องหยุดคิดให้ดีซึ่งเมื่อลิลิธได้ยินอย่างนั้นเธอนั้นก็มีท่าทีอึ้งๆพวกติงตองที่เย้ยวๆกันอยู่นี่เป็นแค่ตัวหลอกหรือประมาทไปแล้วสิเราส่วนท่านโซโลก็ได้จ้องมองไปที่ลิลิธเฮ้เวก้าพังช่วยทำตามข้อเรียกร้องฟังเล่าหน่อยได้หรือเปล่าคนในสายนั้นก็เลยตอบโซโลกลับไปไม่มีปัญหาพาพวกนั้นมานี่เลยฉันเองก็สนใจกลุ่มโจรสลัดนี่อยู่พอดีแล้วจากนั้นนะครับภาพก็ได้ตัดไปที่พวกลูฟี่เธอเคยมาที่นี่เหรอวันนี้นั้นก็เลยตอบกลับไปตอนสมัยเด็กๆนะตอนนั้นที่นี่ยังเป็นแค่ศูนย์วิจัยธรรมดาอยู่เลยลูฟี่นั้นก็เลยถามกลับไปแล้วคราวนี้กลับมาทำอะไรล่ะวันนี้นั้นก็เลยตอบกลับไปถ้ามันให้คำตอบที่ฉันต้องการไม่ได้บางทีฉันอาจต้องฆ่าเวกาพังซะพ่อของฉันต้องกลายเป็นมนุษย์ดัดแปลงด้วยฝีมือของเวกาพังซึ่งมาพวกลูฟี่ได้ยินอย่างนั้นพวกเขาต่างก็เพื่อนตกใจเฮ้องี้ก็เท่สุดๆเลยสิและด้านวันนี้เธอนั้นก็มีน้ำตาซึมออกมาตอนนี้พ่อสูญเสียความเป็นมนุษย์ของตัวเองไปจนหมดเขาจำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นใครกลายเป็นแค่อาวุธชีวภาพดีๆนี่เองซึ่งในระหว่างที่บอนนี่กำลังพูดถึงพ่อก็จะมีภาพของคุมะนั้นปรากฏขึ้นมาด้วยซึ่งเป็นการบ่งบอกว่าพ่อของบอนนี่นั้นก็คือบาโทโลมิวคุมะนั่นเองเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นจินเบนี่ก็มีท่าทีตกใจอะไรกันนี่น่าสะพรึงจริงๆบอนนี่นั้นก็เลยพูดสวนกลับไปใช่จะยกโทษให้ไม่ได้ซึ่งในตอนนี้นะครับพวกลูฟี่กำลังพากันปีนบันไดขึ้นไปด้านบนค่ะขอโทษด้วยนะโบกี้เมื่อได้ยินลูฟี่เรียกชื่อผิดบอนนี่ก็พูดสวนกลับไปในทันทีบอนนี่ยะลูฟี่นั้นก็มีท่าทีลุกลี้ลุกลนอ๋อบอนนี่ขึ้นมาข้างบนนะครับพวกลูฟี่นี่ต่างก็พากันตื่นตาตื่นใจกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าซึ่งมันเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยหุ่นยนต์ช็อปเปอร์นี่ก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมากขึ้นมาบนดินแล้วลูฟี่นั้นก็ตื่นเต้นเช่นกันเยี่ยมไปหาของกินกันเลยว้าว ส่วนทางด้านบอนนี่นะครับเธอนั้นก็พูดอยู่ภายในใจจะว่าไปเราเจอซาโบที่เมริจัวด้วยนี่นาเอาเถอะไว้ว่ากันทีหลังในตอนนี้นะครับพวกลูฟี่นี่ตื่นเต้นเป็นอย่างมากเพราะเห็นทั้งหุ่นยนต์ยักษ์แล้วก็สัตว์ประหลาดโอ้ที่นี่มันอะไรกันเนี่ยหุ่นยนต์ยักษ์มีอะไรบินไปมาเต็มเลยนั่นมันสัตว์ประหลาดต่างดาวนี่นะส่วนทางด้านจินเบนั้นก็ได้พูดขึ้นอะไรกันล่ะนี่ซึ่งลูฟี่นะครับก็มีท่าทีที่อยากจะไปเล่นพวกนั้นขอไปขี่ก่อนนะส่วนบันนี่นี่ก็มีท่าทีหงุดหงิดส่วนช็อปเปอร์นั้นก็ได้บอกกับลูฟี่ระวังตัวด้วยนะลูฟี่แล้วทันใดนั้นเองลูฟี่นั้นก็ได้ยืดแขนออกไปจรวดยางยืดแล้วทันใดนั้นเองลูฟี่นะครับได้พุ่งตรงเข้าไปหาสัตว์ประหลาดต่างดาวแล้วก็ถูกมันงับเข้าไปซึ่งเมื่อพวกช็อปเปอร์เห็นอย่างนั้นต่างก็พากันตกใจตาสวดตาดูดออกมาว้าจ้าลูฟี่โดนกินไปแล้วแต่ทว่าทันใดนั้นเองจู่ๆลูฟี่นั้นก็ทะลุออกไปด้านหลังของสัตว์ประหลาดต่างดาวก็ได้ไปชนเข้ากับตึกจนร่วงตกลงมาช็อปเปอร์นั้นก็ได้ถามลูฟี่เฮ้ไม่เป็นไรนะส่วนทางด้านลูฟี่ก็กำลังงงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นเฮ้ออ้าวนึกว่าตะกี้โดนกินไปแล้วซะอีกแล้วจังหวะเดียวกันนั่นเองบอนนี่นั้นก็ได้เจอกับกองขนมหวานว้าวพาเฟยักษ์คุกกี้ผลไม้แถมโปะครีมอีกซึ่งลูฟี่บอนนี่ช็อปเปอร์นะพวกเขาต่างพากันวิ่งไปกระโดดใส่พาเฟนั่นด้วยท่าทีที่อยากจะกินมันขอโสยเลยนะส่วนจินเบนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาเดี๋ยวก่อนพวกนายใครที่ไหนจะเอาของกินมาวางซะพอดิบพอดีขนาดนี้นี่มันต้องเป็นกับดักอะไรสักอย่างแน่แล้วทันใดนั้นเอง3คนนั้นก็ได้พากันทะลุผ่านกองพาเฟ่ขนาดใหญ่แบบงงๆเฮ้อทะลุผ่านเฉยเลยอยู่ตรงหน้าแท้ๆแต่คว้าไม่ได้ยิ่งหิวไปกันใหญ่เลยไงอย่าบอกนะว่าพวกเราตายกลายเป็นผีไปแล้วจินเบนั้นก็เลยบอกกับพวกลูฟี่พวกเราไม่ใช่วิญญาณอะไรหรอกพาเฟนี่คงเป็นโฮโลแกรมละมั้งฉันก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกนี่แหละซึ่งในตอนนี้นะครับลูฟี่นี่ก็กำลังโมโหหิวก็เลยทำให้แสดงสีหน้าแปลกๆเหมือนกับตอนที่อยู่ในโหมดเกียร์5มันคืออะไรล่ะนั่นยกโทษให้ไม่ได้แล้ววันนี้นั้นก็เลยบอกกับลูฟี่ภาพสามมิติที่สร้างขึ้นด้วยแสงนะของแบบนี้นึกว่ามีแค่ในนิทานภาพหรือเรื่องหลอกเด็กซะอีกเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นนะครับมันก็ยิ่งทำให้ลูฟี่นั้นโมโหมากขึ้นกว่าเดิมภาพเหรอเจ้าสัตว์ประหลาดต่างดาวนั่นก็ด้วยฉันถึงทะลุผ่านตัวมันได้สินะส่วนจินเบนั้นก็ได้มองขึ้นไปที่หุ่นยนต์ยักษ์นั่นก็คงใช่เหมือนกันของแบบนั้นไม่น่าสร้างขึ้นมาจริงๆได้หรอกส่วนช็อปเปอร์นั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมานี่เครื่องนี้มันอะไรนะมีภาพอาหารกับปุ่มเต็มเลยซึ่งช็อปเปอร์นะครับได้เจออะไรบางอย่างที่เหมือนกับตู้กดอาหารบอนนี่นั้นก็เลยบอกกับช็อปเปอร์ช่างมันเถอะนายังไงเกาะนี้ก็มีแต่ของเก๊อยู่แล้วส่วนท่านจินเบนั้นก็ได้พูดขึ้นเพิ่งนึกขึ้นได้ทั้งที่ทะเลแถบนี้เป็นทะเลหนาวจัดแท้ๆแต่ที่นี่กลับแต่ทว่าจังหวะเดียวกันนั้นเองจู่ๆก็มีใครบางคนนั้นพูดขึ้นที่นี่คือดินแดนเขตร้อนไงล่ะถึงเกาะนี้จะเป็นเกาะฤดูหนาวก็เถอะโดยเครื่องปรับสภาพอากาศเกาะที่ฉันสร้างขึ้นให้สามารถควบคุมอุณหภูมิของทั้งเกาะจากพื้นดินได้ซึ่งเธอที่กำลังพูดคนนี้เป็นเหมือนกับหุ่นยนต์เด็กผู้หญิงขนาดยักษ์ส่วนทางด้านลูฟี่นะครับเมื่อเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้ลูฟี่นั้นก็นึกว่าเป็นภาพโฮโลแกรมอีกแล้วเขานั้นก็เลยมีท่าทีหงุดหงิดเดินตรงเข้าไป ตัวใหญ่พอๆกับไคโดเลยแฮะเธอเองก็เป็นโฮโลแกรมอะไรนั่นเหมือนกันสินะลูฟี่นั้นก็เลยชกเบาๆเข้าไปหนึ่งหมัดจนดำตุ๊บขึ้นมาซึ่งลูฟี่เองนั้นก็ตกใจแล้วทันใดนั้นเองลูฟี่นั้นก็ถูกเธอคนนี้ซัดจนลอยปลิวกระเด็นออกไปทำอะไรของแกฟะซึ่งลูฟี่นะครับลอยปลิวกระเด็นไปชนกับตู้กดอาหารมันก็เลยทำให้มีอาหารนั้นตกลงมาซึ่งเมื่อเห็นอย่างนั้นนะครับพวกลูฟี่นี่ต่างก็พากันดีใจเป็นอย่างมากเอ๋ส่วนทางด้านบอนนี่นะครับเธอนั้นนี่แววตาเป็นประกายขึ้นมาในทันทีแฮมเบอร์เกอร์กับเครื่องดื่มออกมาเป็นชุดพร้อมมันฝรั่งด้วยใครเป็นคนทำเนี่ยจับต้องได้ด้วยซึ่งเมื่อพวกลูฟี่เห็นอย่างนั้นพวกเขานี่ต่างก็พากันดีใจเป็นอย่างมากของจริงงั้นเหรอพวกเขานั้นก็เลยพากันโซยเข้าไปอย่างอร่อยอร่อยอร่อยกดปุ่มต่อไปแล้วกดสิสเต็กออมไรหมูชุบแป้งทอดสายไหมเค้กราเมงไก่ทอดฮอทดอกซึ่งเมื่อเด็กผู้หญิงตัวใหญ่คนนี้เห็นอย่างนั้นนะครับเธอนั้นก็เลยพูดขึ้นชอบก็ดีแล้วนั่นคือเครื่องทำอาหารแบบไร้คนครัวนะขอแค่มีวัตถุดิบก็สามารถทำอาหารพร้อมเสิร์ฟได้ถึง500เมนูภายในนาทีเดียวยิ่งโหมดเคลียร์วัตถุดิบตามใจเชฟนี่ที่สุดเลยถ้าได้สร้างตามแบบแปลนเป๊ะๆก็คงทำตามนั่นได้หมดนะแต่พอช่างมีฝีมือไม่พอก็เลยผลิตเยอะๆอย่างที่ต้องการไม่ได้สักทีแต่พวกลูฟี่นะครับก็ไม่ได้สนใจที่เธอคนนี้พูดพิซซ่าพาสต้าซึ่งเมื่อเด็กผู้หญิงตัวใหญ่คนนี้นึกถึงเรื่องที่เธอสร้างมันไม่ได้ดังใจเธอนั้นก็มีท่าทีโมโหขึ้นมาเธอก็เลยชกเข้าไปที่ภาพของสัตว์อสูรต่างดาวซึ่งมันนั้นถูกเธอชกเข้าไปแบบจังๆจนลอยปลิวกระเด็นออกไปมันจะงี่เง่าเกินไปแล้วนะเฮ้ยอย่างเครื่องปรับอากาศเกาะเองก็เหมือนกันการควบคุมอุณหภูมิทั่วทั้งเกาะได้ก็เท่ากับสามารถรับรู้การใช้ชีวิตของสิ่งมีชีวิตบนเกาะได้ทั้งหมดถ้ายอมทุ่มเงินอีกสักหน่อยก็จะควบคุมได้แม้กระทั่งสภาพอากาศแล้วแท้ๆแต่เทคโนโลยีของโลกนี้ยังตามไม่ทันแถมเงินทุนก็ไม่พออีกส่วนทางด้านบอนนี่นั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาต่อยโฮโลแกรมโดนเฉยเลยแต่ลูฟี่นะครับก็ไม่ได้สนใจสิ่งรอบข้างวาฟเฟอร์กุ้งชุบแป้งทอดแล้วสาวน้อยตัวใหญ่คนนี้ก็ได้พูดต่อต้องได้อยู่แล้วสิด้วยถุงมือบีบแสงนี่แสงก็ไม่ได้มีไว้ให้มองดูเฉยๆอีกต่อไปแล้วทันใดนั้นเองก็ได้มีสาวน้อยคนหนึ่งปรากฏตัวออกมาไฮ ซึ่งเมื่อได้เจอกับเธอคนนี้สาวน้อยตัวใหญ่นั้นก็ได้ยิ้มออกมาในไม่กี่วินาทีที่สัมผัสจับต้องได้สิ่งนั้นๆคือวัตถุที่มีอยู่จริงลูฟี่ได้ยินอย่างนั้นก็เลยพูดขึ้นฮะแปลว่ายายนี่ไม่มีตัวตนจริงๆงั้นเหรอสาวน้อยตัวใหญ่นั้นก็เลยพูดสวนลูฟี่กลับไปจะมีอยู่จริงหรือไม่มีนายก็คิดเอาเองเถอะที่จริงไอ้คำพูดแบบนั้นสำหรับฉันมันก็แค่แนวความคิดคร่ำครึของยุคสมัยเก่าไปแล้วแล้วจินเบนั้นก็เลยถามขึ้นแล้วตกลงเธอเป็นใครกันแน่สาวน้อยตัวใหญ่นั้นก็เลยตอบกลับไป ฉันน่ะเหรอฉันมันก็แค่นักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะคนหนึ่งที่เขาจ้างไว้ใช้งานเท่านั้นเองชื่อของฉันคือด็อกเตอร์เวกาพังไงล่ะแอสลาดดุดันเมื่อบอนนี่ได้ยินอย่างนั้นเธอนั้นก็พูดอยู่ภายในใจเจ้านี่พูดอะไรของมันน่ะโกหกทั้งเพส่วนลูฟี่กับช็อปเปอร์นะครับเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นเขานั้นก็ตกใจตาสวดตาดูดออกมาเฮ้อเธอคือเวกาพังหรอกเหรอฉันรู้จักชื่อเธอนะโคบี้เคยบอกไว้นะแล้วจากนั้นนะครับภาพนั้นก็ได้ตัดไปที่โลกใหม่กลางทะเลบนเรือรบของกองทัพลำหนึ่งสรุปแล้วเราต้องทำไงบ้างนะซึ่งเรือลำนี้นะครับเป็นเรือของพวกหน่วย CP0 ที่นำโดยล็อบลุจิคาคุแล้วก็สตุตซี่ซึ่งคาคุนั้นได้หันไปพูดกับลุจิเฮ้หัดตั้งใจฟังหน่อยสิลุจิเวกาพังน่ะมีอยู่แค่คนเดียวแต่หมอนั่นมันอัจฉริยะเกินไปงานเลยยุ่งมากเวลาไม่มีพอมันมีสำนวนว่ายุ่งจนอยากยืมมือแมวใช่ไหมล่ะสำนวนนั้นทำให้หมอนั่นปิ๊งไอเดียขึ้นมามันก็เลยแบ่งร่างตัวเองออกเป็น6คนซะเลยสรุปคือเจ้าแมวทั้ง6คนนี่ทุกคนต่างก็เป็นเวกาพังเหมือนกันหมดซึ่งในภาพนะครับเราก็จะเห็นว่าเวกาพังตัวจริงนั้นอยู่ตรงกลางแล้วก็จะมีการแบ่งแยกร่างออกเป็น6ร่างพัง1เที่ยงธรรมชากะพัง2ชั่วร้ายลิลิตพัง3ช่างฝันเอดิสันพัง4ปัญญาพิทาโกรัสพัง5ดุดันแอตลาสพัง6โลภมากยอกอรุจินั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาฉันแปลกอยู่คนเดียวหรือนี่ที่คิดว่าเรื่องพันนั้นมันไม่มีทางเป็นไปได้นะพวกอัจฉริยะนี่มันยุ่งยากจริงแฮะสรุปง่ายๆภารกิจของเราคือหาเจ้าเด็กเวรนี่กลับไปส่งที่เอ็กเฮดซึ่งเจ้าเด็กเวรที่หมายถึงนะครับก็คือเซราฟิมคุมะวัยเด็กแล้วรุจินั้นก็พูดต่อแล้วก็กำจัดเวกาพังทุกคนทิ้งสินะคาคุนั้นก็ได้พูดขึ้นในศูนย์วิจัยนั้นมีของมีค่าอยู่เต็มไปหมดตอนทำภารกิจก็ต้องระวังอย่าให้เสียหายด้วยล่ะแล้วรุจินั้นก็ได้พูดต่อให้กำจัดชายผู้มีประโยชน์ที่สุดในโลกนั้นหรอหรือจะเกี่ยวอะไรกับเรื่องลูลูเซียเมื่อวันก่อนซึ่งเมื่อสตุตซี่ได้ยินที่พูดเธอนั้นก็เลยพูดแทรกขึ้นมาอย่าสงสัยอะไรไม่เข้าเรื่องสิยิ่งคนสัญชาตญาณไวอย่างเธอน่ะห้ามเด็ดขาดเลยส่วนคาคุนั้นก็ได้หันไปพูดกับลุจิพูดอีกก็ถูกอีกอย่าทำให้พวกฉันพลอยซวยไปด้วยล่ะลุจิครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ 1062 นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับก็กำลังมีการเคลื่อนไหวแล้วนะครับผมสำหรับหน่วย CP0 หน้าที่ภารกิจก็คือนำเซราฟิมนั้นมาส่งที่เกาะเอ็กเฮดแล้วอีกหนึ่งภารกิจก็คือกำจัดด็อกเตอร์เวกาพังตามหมายสั่งที่พวกห้าผู้เฒ่านั้นสั่งการมาส่วนตอนต่อไปมังงะพลัสนี่ก็จะปล่อยในวันอาทิตย์ที่ 16 เวลา 4 ทุ่มเหมือนปกตินะครับผมยังไงก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผมสุดท้ายนี้ยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ